สวัสดีค่ะ ขัดไม่ได้ ถูกสั่ง เผยเหตุผลภาพถ่ายคู่กับสาวๆ แบล็กพิ้งก์ เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮากันเลยทีเดียวกับภาพของโรเจอร์ เฟเดอเรอร์ อดีตนักเทนนิสมือหนึ่งของโลกชาวสวิตเซอร์แลนด์ ที่ถ่ายร่วมเฟรมกับสี่สาววงแบล็กพิ้งก์เกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังระดับโลก โดยวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรเจอร์ เฟเดอเรอร์ ได้โพสต์รูปอินสตาแกรมส่วนตัวที่ถ่ายร่วมกับสี่สาววงแบล็กพิ้งก์ จีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า หลังพวกเธอเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตที่ประเทศฝรั่งเศส และก่อนหน้านี้มีภาพถูกเปิดเผยออกมาบนโลกออนไลน์พร้อมๆกับที่เนย์มาร์ถ่ายรูปร่วมกับลิซ่า แน่นอนว่าเวลาอยู่ในสนามเขาจะดูมีท่าทางสุดเข้มสุขุม แต่เมื่อในภาพนี้ไม่ใช่แบบนั้น อดีตนักหวดมือหนึ่งของโลกวัย สี่สิบเอ็ด ปีกลับดูมีทีท่าเขินอายเล็กน้อยไม่เหมือนที่แฟนเทนนิสเคยเห็น อย่างไรก็ตามหลังเวลาผ่านไปหลายวันนะคะ เจ้าตัวก็มาโพสต์ภาพดังกล่าวลงในอินสตาแกรม พร้อมเปิดเผยถึงสาเหตุแบบขำๆว่า ลูกของฉันสั่งว่าต้องโพสต์รูปนี้ลงในอินสตาแกรมสำหรับนักหวดวัย สี่สิบเอ็ด ปี โรเจอร์ เฟเดอเรอร์ เจ้าของแชมป์แกรนด์สแลม ยี่สิบ สมัย เขามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าจนไม่ได้ลงสนามตลอดปีที่ผ่านมา ก่อนที่จะตัดสินใจปิดฉากเส้นทางเทนนิส ยุติเส้นทางอาชีพเอาไว้ที่ ยี่สิบสี่ ปี และนี่ค่ะก็เป็นภาพโมเมนต์ความประทับใจ ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ชม บอกเลยค่ะว่าน่ารักมากๆ ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ